ก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะคะ ต้อนรับเข้าสู่ช่อง NY_MakeMoney Channel นะคะ เพื่อนคลิปนี้กี้ก็จะมาแนะนำเว็บหาเงินที่มีชื่อว่า Yimresearch นะคะ เพื่อนซึ่งเว็บตัวนี้เนี่ยเป็นเว็บเกี่ยวกับที่ให้เราเข้าไปทำแบบสอบถามนะคะ แล้วก็นำคะแนนเนี่ยมาแลกเป็นเงินเข้า True Money Wallet ได้นั่นเองนะคะเพื่อนๆ ซึ่งคลิปนี้เนี่ยนิกกี้ก็จะมาทำการถอนเงินให้ดูด้วยนะคะ ว่าเขายังจ่ายอยู่หรือเปล่านะสำหรับเว็บตัวนี้นะคะ ก็เปิดมานานแล้วนะคะเพื่อนประมาณสัก เจ็ดแปด ปีแล้วนะคะเพื่อนๆเนาะ โอเคถ้าใครสนใจนะคะเพื่อนๆตัวนี้ก็สามารถเล่นได้ฟรีนะทาง iOS แล้วก็ Android เลยนะคะเพื่อนๆนิกกี้ทำการทิ้งลิงก์สมัครไว้ด้านล่าง description แล้วนะคะ แต่ในคลิปนี้นิกกี้จะไม่ได้มาทำการสมัครให้ดูนะคะเพื่อนๆเนาะ ถ้าใครอยากดูวิธีสมัครแบบเต็มๆนะคะ เพื่อนก็สามารถคลิกดูที่ลิงก์สอนนะคะ ด้านขวามือบนได้เลยนะคะ เพื่อนนิกกี้ใส่ไว้ให้แล้วนะคะ เข้าไปดูในคลิปนั้นได้เลยจ้าสำหรับวิธีการทำงานในเว็บนี้นะคะ เพื่อนหลักๆก็ให้เราเข้าไปทำแบบสอบถามมันเองนะเนาะก็นะคะมากดตรงสามขีดด้านขวามือบนนะคะ เพื่อนกดเข้าไปตรงนี้นะ อันนี้นะคะก็จะเป็นนะเขาเรียกอะไรอะรายละเอียดฟังก์ชันของแอปทั้งหมดนะคะ ที่ให้เราสามารถมากดอ่านรายละเอียดได้นะคะเนี่ยก็ถ้าเราอยากทำแบบสำรวจใช่ไหมมันก็จะมีให้เลือกแบบสำรวจทั่วไปนะคะ แบบสำรวจเร่งด่วนนะลองคลิกเข้าไปดูนะคะ เนี่ยนะคะเพื่อนๆเขาก็จะมีแยกเป็นหมวดหมู่ให้เลยว่ามีแบบสำรวจอะไรบ้างนะคะแบบสำรวจเฉพาะกลุ่มนะคะ เพื่อนๆเนาะวันหนึ่งเขาก็จะส่งมาให้เรานะคะ สามารถเข้ามาเช็คดูได้นะคะ เพื่อนเนี่ยก็คลิกทำแบบสำรวจได้เลยนะคะ เพื่อนก็จะได้คะแนนแตกต่างกันไปนะอ่ามาดูรายละเอียดได้นะคะ แล้วก็จะมีแบบสำรวจทั่วไปนะคะ คลิกดูนะคะว่าเขาส่งมาหรือเปล่า อันนี้ยังไม่มีนะคะของนิกกี้ได้ทำไปแล้วเนาะก็ยังไม่ส่งมานะคะวันนี้ ส่วนอันนี้นะคะ เพื่อนก็จะเป็น Quick Survey นะ ก็เป็นให้เรานะคะส่งไอเดียคำถามสร้างแบบสำรวจนะคะ เพื่อลุ้นรับคะแนนโบนัสนะคะ แล้วก็สามารถนะคะสร้างคำถามได้นะคะ เพื่อนๆเนาะแล้วก็ส่งไปให้เว็บเขานะคะ เพื่อนเพื่อให้เขาแบบว่าเหมือนคัดเลือกมาทำแบบสอบถามมันเองนะคะ ได้เหมือนกันนะ ถ้าเราอยากส่งไอเดียนะคะ เพื่อน อ่าส่วนสุดท้ายก็เป็นแบบสอบถามส่วนตัวนะคะ อันนี้ก็นานๆทีเขาจะส่งมานะคะเพื่อน แต่ว่าถ้าเราสมัครเข้ามาครั้งแรกเนี่ยเขาก็จะมีให้เรากรอกเป็นประวัติส่วนตัวนะคะ ตรงนั้นก็รีบกรอกเลยนะคะ เพื่อนเพราะว่ายิ่งเราส่งข้อมูลเยอะเท่าไหร่นะคะเขาก็จะส่งแบบสำรวจมาตรงกับความต้องการของเรานั่นเองนะคะ เพื่อนเนาะก็กรอกให้ครบนะคะ เดี๋ยวนิกกี้จะแนะนำวิธีการทำงานในแอปนี้นะคะเพื่อนเอาแบบที่หลักๆสำคัญที่เราต้องทำเลยนะ ก็กดตรงสามขีดด้านซ้ายมือบนนะคะ เพื่อนๆก็นะคะ อย่างสมมุติถ้าเราอยากชวนเพื่อนใช่ไหมเนี่ยก็คลิกคำว่าชวนเพื่อนสมัครสมาชิกได้นะคะเนี่ยมันก็จะเด้งเข้าไปหน้าที่ให้เราทำการชวนเพื่อนได้นะคะ เพื่อนนี้ก็เป็นกติกาของเขานะว่าเออว่าถ้าเราชวนเพื่อนเนี่ยได้คอมมิชชั่นเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะคะ มาอ่านดูได้นะคะ เพื่อนๆเนาะแล้วก็วิธีการแนะนำเพื่อนนะคะเขาก็จะมีลิงก์ให้เราเนี่ยเห็นป่ะลิงก์ของเรานะคะ สามารถคัดลอกไปให้เพื่อนนะคะ สมัครต่อเราได้เลยนะ หรือว่าเราจะแชร์ตามโซเชียลต่างๆ ก็ได้นะคะ เพื่อนเนี่ยเห็นป่ะเนาะอ่าเข้ามาอ่านได้นะคะ เพื่อนๆเนาะนี่ก็จะเป็นรายชื่อนะคะ ที่เราแนะนำเนี่ยมันก็จะมาขึ้นตรงนี้นะคะ เพื่อนเห็นไหมนี่ก็เป็นรายชื่อที่นิกกี้นะคะ เพื่อนแนะนำเพื่อนได้เนาะเขาก็จะมีค่าคอมมิชชั่นให้เรานั่นเองนะคะ เพื่อนๆนะอ่าวิธีการชวนเพื่อนก็ประมาณนี้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าเราอยากดาวน์โหลดแอปก็ได้นะคะ เพื่อนๆดาวน์โหลดแอปมาใช้งานได้นะเนี่ย ได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android เลยนะคะ เพื่อนๆสำหรับเว็บไซต์ตัวนี้นะคะ เห็นไหมเนี่ยเนาะเข้าไปโหลดใน Play Store แล้วก็ App Store ได้เลยนะคะ เพื่อนๆเนาะเพื่อสะดวกต่อการใช้งานนะคะ เวลาทำงานเนี่ยจะได้เข้าผ่านแอปหน้าจอเลย ไม่ต้องเข้าผ่านเว็บไซต์ตรงนี้นะคะอ่าประมาณนี้เลย ส่วนถ้าสมมุติว่าเราอยากดูของรางวัลนะ ก็ได้นะคะเนี่ยมาดูว่ามันแลกอะไรได้บ้างนะกดตรงของรางวัลนะคะก็เลื่อนลงมานะนั่นแรกก็จะเป็น True Money Wallet นะคะเพื่อนๆเนี่ยขั้นต่ำเลยนะคะสี่ร้อยห้าสิบคะแนนเนี่ยแลกได้เก้าสิบบาทนะคะเพื่อนๆเนาะแล้วก็เจ็ดร้อยห้าสิบเนี่ยแลกได้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนั่นเองนะคะเนี่ยเนาะอ่าแล้วก็สูงสุดเนี่ย หนึ่งพันห้าร้อย คะแนนนะคะแลกได้สามร้อยบาทเลยทีเดียวนะคะเพื่อนๆเนาะก็อ่านเพิ่มเติมตรงนี้ได้นะคะต่อมาก็จะเป็นบัตรเติมเงิน True Move S นะคะเพื่อนๆเนี่ยก็อ่านคะแนนที่ใช้แลกได้นะคะว่าต้องแลกเท่าไหร่นั่นเองนะคะต่อมาก็จะเป็นรายการ์ดนะน่าจะเป็นเอาไว้ช้อปปิ้งนะคะเพื่อนๆเนาะ อันนี้ก็จะเป็น Shopee ก็ได้นะคะแลกไปช้อปปิ้งนะคะเป็น e-voucher อะไรประมาณนี้นะคะเพื่อนๆเนี่ยแลกได้เลื่อนอ่านได้นะคะเนาะก็จะเป็นของรางวัลทั้งหมดที่สามารถแลกได้นะคะอ่า ส่วนวิธีการทำงานอื่นๆนะคะก็เนี่ยมากดดูได้นะคะเพื่อนๆเนี่ยตรงนี้นะคะเห็นไหมเขาก็จะมีข้อมูลส่วนตัวเปลี่ยนรหัสผ่านอะไรอย่างนี้นะคะเนี่ยเข้ามาอ่านดูได้หมดเลยนะคะเพื่อแต่ในคลิปนี้กี้จะไม่แนะนำหมดนะคะเพื่อนเพราะว่าเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปนะเอาที่สำคัญสำคัญนะคะอ่ะต่อมานะคะกี้จะถอนเงินนะคะเพื่อนก็ให้มากดตรงคำว่าแลกรางวัลเลยนะ นะคะนี่นะมันก็จะเด้ง pop-up แจ้งเตือนให้เราอ่านรายละเอียดก่อนที่จะถอนเงินนะคะเนี่ยเขาบอกการแลกรางวัลนะคะจะต้องอัปโหลดภาพบัตรประชาชนด้วยนะคะเพื่อนๆแล้วก็ต้องเห็นเลขที่ชัดเจนด้วยนะในการใช้แทนรหัสในการแลกของรางวัลครั้งต่อไปนะคะเพื่อนๆเพราะว่าเขาต้องกำจัดบัญชีปลอมที่ใช้ในการโกงระบบนั่นเองนะแล้วก็เพื่อจัดทำภาษีเมื่อมีการเริ่มใช้พร้อมเพย์นะคะเมื่อสรรพากรเรียกตรวจสอบรางวัลนั่นเองนะคะเพราะว่ารางวัลเนี่ยถือว่าเป็นรายได้นะคะเพราะว่าเราแลกเป็นเงินได้เองนะคะเพื่อนๆสามเนี่ยก็เพื่อเป็นการยืนยันมาตรฐานของเรานะคะอะไรเนี่ยเอามาดูได้นะคะเพื่อนเนาะหลักๆก็คือป้องกันการทุจริตนั่นเองนะคะประมาณนี้เนาะ ก็ต้องอัปโหลดภาพบัตรประชาชนก่อนที่จะถอนเงินด้วยนั่นเองนะคะอ่ะก็เลื่อนลงมาถ้าเราจะถอนนะเพื่อนๆอ่ะอันแรกนะคะเขาก็ให้ยืนยันรหัสผ่านนะคะที่เราจะเข้าสู่ระบบนั่นเองนะคะเพื่อนๆเนาะก็เป็นรหัสผ่านที่เราตั้งตอนแรกที่เราสมัครนะคะก็ให้มากรอกตรงนี้เลยนะคะเพื่อใส่ให้ถูกต้องนะช่องที่สองก็จะเป็นวันเดือนปีคศเกิดของเรานะคะเพื่อนๆใส่ให้ถูกต้องนะต่อมานะคะก็จะเป็นการให้เราอัปโหลดภาพบัตรประชาชนของเรานะคะก็ถ่ายรูปบัตรประชาชนของเราเพื่อนให้ชัดเจนนะแล้วก็นำมาอัปโหลดไฟล์ได้เลยนะคะต่อมาช่องสุดท้ายนะคะก็จะเป็นให้เรากรอกหมายเลขบัตรประชาชนนะคะเพื่อนๆเนาะกรอกใส่ให้ถูกต้องนะคะสิบสามหลักนั่นเองนะแล้วจากนั้นก็กดยืนยันได้เลยนะคะเดี๋ยวนิกกี้จะใส่ข้อมูลของนิกกี้ก่อนนะคะเพื่อนๆเนาะโอเคตอนนี้นะคะเพื่อนๆนิกกี้ก็กรอกข้อมูลถูกต้องเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนจากนั้นนะก็ให้ทำการกดยืนยันได้เลยนะคะเนาะ รอสักครู่เดียวนะคะเพื่อนๆ แล้วก็เลื่อนลงมานะเนี่ยวันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกอะไรอะยืนยันบัญชีเพื่อแลกของรางวัลนะคะอันนี้ก็จะเป็นจาก PayPal นะคะเพื่อนๆ PayPal เนี่ยก็คือเมื่อก่อนมันถอนเข้า PayPal ได้นะแต่ตอนนี้นะคะเพื่อนเขาได้ยกเลิกไปแล้วนะคะเนาะเพราะว่า PayPal มันไม่ได้จดทะเบียนธุรกิจในประเทศไทยแล้วนะคะเพื่อนถ้าใครใช้ PayPal แล้วตามข่าวก็จะรู้ดีนะคะว่าเขายกเลิกไปแล้วนะคะ PayPal เนาะมันยากขึ้นนะคะเขาก็เลยยกเลิกนะให้เปลี่ยนมาถอนเป็น True Money Wallet แทนนะคะก็ ถ้าเราจะแลกของรางวัลนะคะ ก็มากดตรงของรางวัลได้เลยนะคะ นี่นะคะนิกกี้จะถอนเข้าอันแรกนะคะ ก็คือ True Money Wallet นะคะ กดเข้าไปเลยนะคะเพื่อนเนี่ย แล้วก็เลือกมูลค่าที่เราจะถอนนะนิกกี้อาจจะใช้แต้ม หนึ่งพันห้าร้อย แต้มนะคะ ในการแลกเป็นเงิน สามร้อย บาทนั่นเองนะคะ เพื่อนๆเนาะ เอาแต้มปัจจุบันนิกกี้มีอยู่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบสาม แต้มนะคะ เพื่อนใช้ หนึ่งพันห้าร้อย แต้มนะคะ เพื่อนในการแลก สามร้อย บาทนะคะ เพื่อนเนาะสูงสุดนั่นเองนะ แล้วก็ช่องที่สามนะคะ ก็จะให้เรากรอกนะคะ เพื่อนๆชื่อที่ตรงกับบัญชี True Money Wallet ของเรานะคะ เพื่อนๆเนาะก็ใส่ให้ถูกต้องนะคะ เดี๋ยวนิกกี้จะใส่ของนิกกี้ก่อนนะต่อมานะคะ ช่องสุดท้ายเนี่ยก็ให้เราใส่เบอร์ True Money Wallet ของเรานั่นเองนะคะ เพื่อนอันนี้สำคัญมากนะต้องใส่ให้ถูกนะคะ เพื่อน โอเคเมื่อกรอกข้อมูลครบแล้วนะคะ เพื่อนก็ตรวจสอบให้ถูกต้องเรียบร้อยก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะทำการกดยืนยันนะคะ เพื่อนเพราะว่าเนี่ยเห็นไหมเขาเตือนไว้เลยว่าจะไม่สามารถยกเลิกหรือเปลี่ยนแปลงได้นะคะโปรดระมัดระวังในการกรอกชื่อและหมายเลขโทรศัพท์นะคะ เพื่อนต้องใส่ให้ถูกต้องชัดเจนนะแล้วก็ตรวจสอบให้ถูกต้องนะคะ เพื่อนๆนะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาเนี่ยก็เป็นการต้องการให้เราเนี่ยเปิดเผยข้อมูลหมายเลขโทรศัพท์ลงทะเบียนบัญชี True Money ของเราเนี่ยกับบริษัทชำระเงินหรือเปล่านะคะ ก็ถ้าเราไม่อยากเปิดเผยนะคะ ก็ไม่ต้องติ๊กตรงนี้ก็ได้นะคะ เพื่อนๆเนาะอ่ะ นะคะ เมื่อข้อมูลถูกต้องครบเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนก็ให้มาทำการยืนยันได้เลยนะคะ เพื่อน อ่ะกดยืนยันได้เลยนะเนี่ยคะแนนที่ใช้แรกของนิกกี้นะคะ หนึ่งพันห้าร้อย นะ กดยืนยันเลยนะคะเขาบอกว่ากรุณากรอกข้อมูลทั้งหมดนะคะ น่าจะเป็นตรงนี้นะคะ เพื่อนๆเนี่ยเขาน่าจะบังคับให้เราติ๊กนะคะ เพื่อนๆเนาะก็ติ๊กไปนะคะ เพื่อนๆไม่ต้องกลัวนะคะ ว่าเว็บนี้มันจะไม่ปลอดภัยนะคะ เพื่อนเพราะว่าเขาเปิดมานานแล้วนะคะ แล้วก็มีคนใช้งานเนี่ยเยอะมากมายเลยนะคะ สามารถไปดูรีวิวใน YouTube เยอะแยะเลยนะคะ เพื่อนที่เขาทำการรีวิวไว้นะ เว็บนี้ปลอดภัยแน่นอนนะคะ เพื่อนๆอ่ะ ก็ลองกดยืนยันดูว่าได้หรือเปล่านะคะ นี่นะคะเขาบอกว่ากรุณายืนยันความถูกต้องของข้อมูลเบื้องต้นนะคะ เพื่อนก็กดยืนยันนะคะ อ่าตอนนี้นะคะเพื่อนๆก็ได้ทำการถอนเงินไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆเขาบอกว่าได้รับคำขอแลกเปลี่ยนคะแนนของท่านแล้วนะคะ สมาชิกเนี่ยที่ทำการแลกคะแนนตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์นะคะ จะได้รับของรางวัลภายในวันศุกร์ของสัปดาห์ถัดไปนะคะ เพื่อนๆเดี๋ยวนิกกี้ดูก่อนนะคะว่านิกกี้แลกวันอะไรนะอ่ะ วันที่เท่าไหร่เอ่ยอ่าอาทิตย์ที่ยี่สิบเก้านะคะ เพื่อนๆก็ต้องรอเข้าภายในวันศุกร์ของสัปดาห์ถัดไปนะคะ เพื่อนก็น่าจะรอประมาณเจ็ดวันนะคะหนึ่งสัปดาห์ถึงจะได้รับของรางวัลนั่นเองเนาะ นี่นะคะก็สามารถมาดูประวัติคะแนนได้นะคะ ที่เราถอนไปนะคะ คลิกตรงประวัติคะแนนเลยนะคะ อ่ะเลื่อนลงมานะคะ เห็นไหมที่เราถอนไปแล้วนะคะเนี่ยแลกคะแนน True Money Wallet นะคะลบ หนึ่งพันห้าร้อย คะแนนนะคะเพื่อนๆขึ้นมาด้านบนนะคะ สังเกตว่าคะแนนสะสมของเราก็จะหายไปแล้วนะคะ ก็ถือว่าเป็นการถอนสำเร็จแล้วนั่นเองนะคะเพื่อนๆเนาะโอเคนะคะ ถ้ามันเข้านะคะเพื่อนๆเดี๋ยวนิกกี้จะขึ้นรีวิวให้ดูเลยนะคะ ว่ามันจ่ายจริงหรือเปล่านะคะสำหรับเว็บตัวนี้นะ ถ้าไม่อยากพลาดนะคะ เพื่อนตามต่อคลิปหน้าเลยจ้า ยังไงนะคะก็ฝากกดติดตามเอาไว้เลยนะคะ เพื่อนๆเนาะถ้าเงินเข้าแล้วนะคะนิกกี้จะมาอัปเดตให้ดูแน่นอนจ้าในคลิปหน้านะคะ เพื่อนๆนะ โอเคนะคะสำหรับวิธีการทำงานในเว็บ Yimresearch ก็ประมาณนี้เลยนะคะ เพื่อนใครสนใจเนี่ยนิกกี้ทิ้งลิงก์สมัครไว้ด้านล่าง description เรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆรวมถึงคลิปสมัครแบบเต็มนะคะ เพื่อนถ้าใครไม่เข้าใจเนี่ยนิกกี้ทิ้งไว้ให้แล้วนะคะ เพื่อนๆก็โอเคนะคะ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เพื่อนๆแล้วก็ที่สำคัญนะคะ ฝากกดติดตามช่อง NY_MakeMoney Channel ด้วยนะคะ เพื่อนแล้วก็ฝากเข้าไปกดตามเพจ Facebook นิกกี้ขึ้นไว้ให้ตามนี้เลยจ้ากด follow ทั้งสองช่องทางเพื่อเป็นกำลังใจให้นิกกี้พัฒนาช่องพัฒนาเพจต่อไปด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นิกกี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ